ทีอ่ะ ขอเรียกแม่นะได้ไหมแม่ของลูกเหรอ เบาๆพรุ่งนี้เริ่มใหม่ก็ได้ โอเคพรุ่งนี้ค่อยค่อยเริ่มใหม่วันนี้แค่นี้พอแล้ว เราจะลงไลน์แล้วนะ คนสามสิบเก้าแล้ว ป้าหลงเด็กแล้ว ไม่ ทุกคนป้าจะไปแล้วเด้อ ป้าจะไปแล้วนะคะ สภาพไม่ไหวแล้วจ้า ฝันดีนะคะ คิดถึงอยู่ตัวเองมาช้าเกินเนาะ จะรีบไปไหนเมาแล้วนอน เซเซจ้าวะเฮ้ยก่อนไปขอกุหลาบคนละดอกสองดอกได้ไหมคะ ขอคนละดวงสองดวงได้ไหม จะไปจริงแล้วเนี่ย จะรอดูกุหลาบก่อน เฮ้ยพี่ทำไมพี่เพิ่งมาหนูจะลงไลน์แล้วนะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว อย่าเพิ่งไปว่ะ เมาอีกแล้ว ถ้ามันยังไม่หมดก็น่าจะทุกวันนะพี่น่าจะทุกวัน มันยังไม่หมดเลยพี่ เหลือครึ่งหนึ่ง ฝันดีค่ะคนสวยทำไม อืม เราไม่เหมือนเดิมไง ทำไมต้องเรียกป้าครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะวะ ค่ะดูแลอยู่ แต่อยากให้คนคนคนที่อยากดูแลเราดูแลมากกว่า เนี่ยเมื่อกี้ป้าบอกว่าสี่ทุ่มสี่เออห้าทุ่มสี่สิบจะลงไลฟ์แต่พี่มา พี่เพิ่งมา แม่ห้องสอนกับ กับ กับฝังดวงในคืออะไรหรอ หรือว่าเราตาไหล ไม่ใช่ใช่ไหมดู ดูแลได้แม้จะดูแลตัวจริงไม่ได้ก็ในไลน์ก็ยังดี <laughs> พี่หนูจะไปนอนแล้วนะ พี่ดูสภาพก่อน จีบป้านวลได้เปล่าอ่ะมาส่งนอนพอดีเลยแบบ <laughs> หนูจะไปแล้วหนูก็จะไปนอนแล้วเหมือนกันพี่ดูสภาพหนู พี่คิดว่าหนูไหวปะล่ะ หมดก่อนโอ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้มันเยอะเกินมันเยอะ สามสี่แก้ว ถ้าเต็มแก้วเนี่ยคือไปแล้ว ไม่ได้อยากอันนี้จนแบบเมาจนไม่รู้ตัวนะแค่แบบแบบ ป้า จะรีบนอนทำไมเมาแล้วไง เออเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะอันนี้ ดูก็สวยเหมือนเดิมนะ พี่หนูไปหนูไปนอนจริงๆแล้วนะ นาลีฮักแม่นก่อเล็กใต้เนี่ยอ่านว่านาลีฮักไหมล่ะ ใช่ไหม จะไปนอนแล้วนะไปนอนจริงๆแล้วเอ้ยทำไมคนดูเพิ่มขึ้นอ่ะ <laughs> เอาผมลงอย่างนี้รู้สึกแบบ อันนี้มากเลยอะ นอนแล้วเหรอครับใช่นอนแล้วเมาแล้วก็นอนครับป้าใช่เนาะเมาแล้วก็ต้องนอน ป้าจะไปนอนแล้วนะคะนอนเถอะอุ้ยขอบคุณนะคะที่เข้าใจ พี่ชอบอะไรที่สุด พี่ชอบกินเหล้ามั้ง <laughs> จะไปแล้วนะคะ แปรงฟันเข้านอนค่ะพี่ เดี๋ยวจะไปแล้ว งั้นหนูไปแล้วนะ ทุกคนไปแล้วนะ ฝันดีนะคะฝันถึงผมบ้างนะคะวะ ไปแล้วนะคะไปแล้ว